โอ้ หมอกข้าหมอกหมอก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ช่องเบาหวิวมือกีต้าร์น้อยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ งานมิตติ้งว่าวครับ มาเบิดกลุ่มว่าวดอนแค่ กำลัง ต่อหางวาวครับพี่น้อง มาเล่นทางอำเภอกันทรารมย์ครับ กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ มาทางบ้าน โน่นเพิงโน่นสังครับบ้านโน่นสังครับคือบ้านโน่นสังกันทรารมย์ครับ ร่มแบบดีครับพี่น้องเมื่อนี้ โอ้คักหลาย สนุเฮาก็ดังว่าซั่น บ้านหมู่นี่หมู่เพิง เบืองวางเบืองวางอยู่ข้างเทิงฟ้า แค่ของไผเป็นของไผบัด ของไทบ้านก็มีครับของอ้ายไส้ของไอ้แพ้ครับ ของไอ้แพ้ก็ดังมวนคือกันครับพุ่นทางสร้างพุ่นกำทางนี้ ผมก็แล่นอยู่ฟังทาง ป้าก็ อ๋อป้าให้ป้าภาคแน่น
เดี๋ยวเอาเบิ่งวางก่อน
ครับ เรียนวาวครับมื้อนี้ครับ อยู่สนามพี่บันยังก่อนโน่นเพิงหรือโน่นสังบันโน่นสัง กันทะล่มครับ สีเขียวเข้ามาเทสครับเขียวสีแดง เขียวกับแดงหุ่นแดงขึ้นแล้วครับไพ่ว่าว สีแดงซุ่มเข้าไป ซุ่มเข้าไปสีแดง เห็นสีเขียววะนี่สีเขียว สีแดงบ่เห็นอยู่ไกล สีเขียว โอ้ยลม กระโชกขนาดครับ เดี๋ยวลงแล้วครับ ย่านคงหัก ก็เอาหมูก่อน ได้ยินเสียงสนุกปะ เห็นว่าวปะ ในกล่อง ในกล่องซูมเข้าไปหรอ เอาละ นี่ละ ลมแห้งขนาดครับพี่น้อง เห็นแล้วครับว่าว วัดกันเลยครับ วง โอ้ยดึงมือแห้งโอ้เจ็บมือขนาดดึงซอยนั้นที่นี่บักทิศ ดึงจับเชือกดึงซอยกัน เพิ่งถือกล้องเทั้งอันนี้ เห็นแล้วครับโอ้ยเอาลงก่อนกงสิฮัก2 action สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการ มิตติ้งกันนะครับ กลุ่มว่าวดอนแคครับ สถานที่ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอกันทรารมครับ อยู่ที่บ้าน เอียงวะบ้านโน่นเหรอโน่นเพิงโน่นโพบ่
นั่นทรงอหย่างทรง
อะไรวะแม่นบ่ โน่นสังโน่นสังโอ้ย
จำว่าได้ เออนั่นสังทรงสัง
บ้านโน่นสัง
อืม
บ้านลูกพี่ล้อมครับบ้านป้าล้อม คุณครับขึ้นเต็มฟ้าแล้วครับทายหูปลาเบิ้งเลย ซุ่มไปซุ่มไป เอามาประมาณ6ครับคู่ละ6โต ผมเอามา10โตเลย
โอ้คือมืดแท้เนาะ
เห็นบ่ซุ่มเห็นบ่โอ้ยมาคำจักหน่อยครับ การหมูนี่หมูเผิงอรด เสียง นี่ครับพระเอกเข้าสิขึ้นแล้วครับลายธงชาติครับ2 เมตร 20ครับ เดี๋ยวถ้าฟังสนุกเลยครับจักหน่อย ได้ยินเสียงสนุกบ่ โอ้ยเอาเป็น เศร้ากว่าล่ำครับ ทั้งฝ่า ไปครับปล่อยว่าวกัน เรื่องสภาพมันก็ ยาติด เดี๋ยวเข่งสนุกขึ้นอีกจักอันกัน เดี๋ยวมันสิ จะเสียเอา เมื่อใดถือกล้องไม่เมื่อถือกล้องหรอก มาครับพี่น้อง ได้ทีแล้วเฮา ปล่อยวาวแล้ว เฮาปล่อยกันแบบนี้เลยครับ เฮ้ย เกม เล่น เดี๋ยว โอ้ยเนาะลมกับลมพอลม เอา ไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ยขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ยอีเกิง พระจันทร์ก็สีสวยครับวันนี้ สุดยอดมากเลยครับ โอ้ย เมื่อย <laughs> เรียนว่าว อย่าเมื่อยแล้วครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ไว้เสียครับอันนี้ เศร้าสิซอดเศร้าบ่ ถ้าเอกเข้า ให้เรียบร้อยเสียงสนุก ลมมาแง่งเลย